คุณผู้ชมรู้กันไหมครับว่าทำไมรัสเซียถึงเอายางรถยนต์มาวางไว้บนเครื่องบินทิ้งระเบิด และหลายคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นรูปภาพหรือไม่ก็คลิปวิดีโอที่กองทัพรัสเซียเนี่ยมีการนำยางรถยนต์ขึ้นมาวางไว้บนเครื่องบินทิ้งระเบิดทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยกันนะครับว่ารัสเซียเนี่ยทำแบบนี้ไปทำไม สาเหตุที่รัสเซียต้องนำยางวางไว้บนเครื่องบินทิ้งระเบิด สาเหตุก็มาจากขีปนาวุธและโดรนสมัยใหม่ ส่วนใหญ่จะใช้ AI ในการจดจำภาพเพื่อระบุเป้าหมายตามรูปร่างดั้งเดิมของมัน กองทัพรัสเซียเนี่ยเลยคิดว่ายางรถเนี่ยอาจจะบิดเบือนรูปร่างดั้งเดิมของมันให้แปลกไปจากเดิมได้มากพอที่จะทำให้ระบบเหล่านี้เนี่ยสับสนและยิงพลาดเป้าได้ นอกจากนี้เนี่ยยางรถยังอาจจะช่วยลดความร้อนที่ปล่อยออกมาจากเครื่องบิน และไปรบกวนเซ็นเซอร์อินฟราเรดโดยเฉพาะกับขีปนาวุธอย่าง Storm Shadow ที่ยูเครนเนี่ยใช้ในการโจมตีเข้ามาในดินแดนของรัสเซียนั่นเองครับ แต่ก็เป็นอย่างที่หลายๆ คนได้เห็นกันนะครับว่ายางพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเลยกันสักเท่าไหร่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นจากขีปนาวุธหรือโดรนก็ตามนะครับ